สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราตั้งใจเข้ามาที่นี่เพื่อนมัสการพระเจ้า ผู้ที่เราตัดสินใจที่จะเชื่อในพระองค์ใช่ไหมคะ เราไม่ได้มาที่นี่โดยบังเอิญ แต่เราตั้งใจเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะติดตามพระเยซู ผู้ทรงรักเรา ผู้ทรงดีต่อเรา นั้นวันนี้เราจะร้องเพลงเป็นการย้ำเตือนในชีวิตของเราอีกครั้งว่าฉันตัดสินใจแล้วตามพระเยซูค่ะ เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู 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 ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย กางเขนนำหน้าฉัน ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนนำหน้าฉัน ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนนำหน้าฉัน ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลยอีกครั้งค่ะ ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู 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 ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย แม้ใครไม่ไปด้วย แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย กางเขนนำหน้าฉัน ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนนำหน้าฉัน ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนนำหน้าฉัน ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็ จะตามไป ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย กางเขนนำหน้าฉัน ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนนำหน้าฉัน ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย กลับเลย ไม่หันกลับเลย สดุดีบทที่หกสิบสามนะคะได้กล่าวว่า เพราะว่าความรักมั่นคงของพระเจ้าดีกว่าชีวิต ริมฝีปากของข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำดังได้กินอาหารชั้นเลิศและปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบาน เมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ขณะอยู่บนที่นอน และใคร่ครวญถึงพระองค์ทุกๆยาม เพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความยินดีจิตใจของข้าพระองค์แนบสนิทกับพระองค์ พระหัตถ์ขวาของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ไว้ ขอให้ข้า ได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดิน ในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้
เพียงผู้เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ขอให้ข้าได้อยู่
ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจในความรักของพระองค์
อบอุ่นใจ
ใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไปให้ชีวิตเหมือนลำธาร ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบทเพลงที่บอกว่าฉันตัดสินใจแล้วที่จะติดตามพระเยซู นะแม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป กางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง นะไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับแท้ที่จริงแล้วการดำเนินชีวิตที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับพระเจ้าทรงประทานนะครับสิ่งหนึ่ง นะไว้สำหรับชีวิตของเราในการที่เป็นคู่มือนะครับในการดำเนินชีวิตก็คือพระวจนะของพระเจ้าเป็นมาตรฐานของชีวิตนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากหนุนใจพี่น้องในวันนี้นะครับคือการติดตามพระเยซูคริสต์นะพระธรรมที่จะใช้อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองนะครับพระวจนะของพระเจ้านะครับแท้ที่จริงแล้วนะพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงประทานกับชีวิตของเราทั้งหลายในการมีมาตรฐานในการดำเนินชีวิต christian ที่อยู่ในโลกใบนี้และเป็นการบอกว่า นะเราจะกลับสู่มาตรฐานของพระเจ้าได้ยังไง นะครับดังนั้นพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์จึงมีถ้อยคำในการเตือนครับให้ระวัง นะครับมีการหนุนใจให้เราทั้งหลายเดินด้วยความเชื่อ และสิ่งสุดท้ายครับพระวจนะของพระเจ้าเป็นเครื่องตรวจเช็คดูว่าชีวิตของเราที่เดินกับพระเจ้าในทุกวันเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับดังนั้นในพระธรรมลูกาบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองเนี่ยจึงมีทั้งการเตือน มีทั้งการตรวจเช็ค และมีทั้งการหนุนใจครับ ในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าดังนั้นสิ่งที่อยากหนุนใจสิ่งแรกนะครับที่พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมลูกาบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับบอกอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายนะในเนื้อความเนี่ยได้พูดถึงว่าท่านทั้งหลายจงระวังเชื้อของฟาริสี ก็คือความน่าซื่อใจคด สิ่งแรกที่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับสิ่งที่พระคัมภีร์เตือนให้ระวังคือระวังเชื้อของฟาริสีครับเพราะว่าอะไรเชื้อของฟาริสีเนี่ยหน้าซื่อใจคดคือหน้าอย่างหลังอีกแบบหนึ่ง แต่ลูกของพระเจ้านะครับลูกของพระเจ้ามีหน้าเดียวครับต้องมีหน้าเดียวเท่านั้น โบสถ์นะที่คริสตจักรที่บ้านหรือในสังคมครับ เราต้องมีหน้าเดียวครับไม่ใช่สวมหน้ากากแบบหลายหน้าดังนั้นพระวจนะของพระเจ้าจึงเตือน นะจึงเตือนเราทั้งหลายที่จะระวังเชื้อนี้เพราะว่าอะไรครับการติดตามพระเจ้านะไม่ได้ดูที่เครื่องแต่งตัวนะไม่ได้ดูที่การแต่งตัวแต่ดูจากชีวิตที่เปลี่ยนแปลงครับ ดูจากชีวิตที่เปลี่ยนแปลงดังนั้นในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ ห้าข้อสิบเจ็ดจึงพูดอย่างชัดเจนว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์คนนั้นนะผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งที่สารพัดเก่าๆก็ล่วงไปทุกสิ่งเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น นะ เมื่อก่อนที่เรายังไม่เชื่อพระเจ้าเราอาจจะมีเชื้อของฟาริสีนะครับ อยู่ที่บ้านเป็นแบบหนึ่งอยู่อยู่ที่ทำงานเป็นแบบหนึ่งอยู่ในสังคมเป็นแบบหนึ่ง แต่พระวจนะของพระเจ้าครับเตือนเราทั้งหลายและแม้แต่ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่สองก็พูดชัดเจนครับอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยจะเปลี่ยนใหม่ นะเพื่อท่านจะรู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม นี่คือสิ่งแรกที่อยากหนุนใจพี่น้องในการติดตามพระเยซูคริสต์นะว่าระวังครับ ที่จะมีเชื้อฟาริสี จงเป็นคนที่หน้าเดียวในทุกที่นะและมีชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยจะเปลี่ยนอย่างที่สองครับพระวจนะของพระเจ้าอย่างที่บอกนะครับไม่เพียงแค่มีการเตือนเท่านั้นให้ระวังนะแต่มีการตรวจเช็คด้วย พระวจนะของพระเจ้านะครับให้เราตรวจเช็คชีวิตของเราว่าเราเองยำเกรงพระเจ้ามากกว่ามนุษย์ไหม นะ เรายำเกรงพระเจ้ามากกว่ามนุษย์ไหมนะครับในข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้าบอกว่าเราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายเสร็จแล้วไม่มีอะไรที่จะทำได้อีกแต่จงกลัวพระเจ้านะเกรงกลัวพระเจ้าผู้ที่มีสิทธิอำนาจที่จะส่งเราหรือตัดสินเราในการไปถึงนรกด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับในชีวิตของเราทั้งหลายว่าในชีวิตที่ติดตามพระเจ้าเป็นชีวิตที่อย่างที่บอกนะต้องตรวจเช็คครับว่าเรายำเกรงพระเจ้ามากกว่ามนุษย์ไหม เราต้องกล้ายืนยันว่าเราติดตามใคร ใครเป็นเจ้าของชีวิตของเรา นะครับและเรามอบชีวิตนี้ให้กับใคร ตัวเช็คนะเรากล้าที่จะบอกไหมเพราะมีบางครั้งหรือบางคนนะครับไม่กล้าที่จะบอกกับคนที่อยู่รอบข้างว่าเราเป็น christian ไม่กล้าที่จะบอกว่าเรามอบชีวิตให้พระเยซูคริสต์ไปแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากลัวว่า คนที่ได้ยินที่จะฟังจะปฏิเสธเรากลัวว่าเขาจะไม่ยอมรับเราแต่พระคัมภีร์ครับหนุนใจและย้ำกับเราว่าอย่ากลัวครับ อย่ากลัว ที่จะยืนหยัดอย่ากลัวที่จะ บอกว่าเราเป็น christian นะลองเช็คดูในชีวิตของเรานะครับว่าเรากลัวไหมไม่ต้องกลัวมนุษย์ครับแต่ให้ยำเกรงพระเจ้า นะในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบนะครับบอกว่า ทุกคนที่รับเราต่อหน้า มนุษย์บุตรมนุษย์จะรับคนนั้นต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้า ถ้าวันนี้นะครับเรากล้ายอมรับพระองค์ต่อหน้าคนมากมายว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าวันนั้นที่เราจากโลกนี้ไปพระองค์จะรับเราที่ในแผ่นดินสวรรค์ว่าพระองค์ทรงรู้จักเรา และในพระธรรม สุภาษิตนะครับบทที่เก้าข้อที่สิบนะพระเจ้าจะให้สติปัญญากับเราในการตอบครับเมื่อมีคนถาม เราจะสามารถยืนยันและตอบได้ว่าเราเป็นของใครและใครเป็นเจ้าของชีวิตของเรานั่นคือการตรวจเช็คชีวิตของเรานะไม่เพียงแค่ระวังเชื้อฟาริสีตรวจเช็คดูว่าวันนี้เรายำเกรงพระเจ้ามากกว่ามนุษย์ไหมส่วนที่สามครับ พระธรรมลูกาบทที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองเนี่ยยังหนุนใจเราให้มั่นใจในการปกป้องและในการดูแลของพระเจ้า เพราะว่าอะไรครับ ในโลกนี้นะคนคิดถึงแต่ตัวเองก่อน นะ แล้วถ้าคิดถึงการจะตามพระเยซูนะโอ้โหกระวนกระวายถึงชีวิตกลัวว่าจะติดตามพระเยซูคริสต์แล้วจะเอาอะไรกินนู่นนี่นั่นเป็นความกังวลมากมายแต่ ในข้อที่หกและข้อที่เจ็ดนะครับยืนยันว่าเมื่อเราติดตามพระเยซูคริสต์อย่างจริงจังไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวพระเจ้าสนใจและให้คุณค่ากับเราแน่นอน พระคัมภีร์ ได้พูดถึงนก นะครับดูเหมือนนกบางตัวเป็นตัวแถมดูเหมือนไม่มีค่านะแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้ามีค่าครับ ในพระธรรมมัทธิวนะครับให้เราเห็นภาพนะครับในบทที่หกข้อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นะครับ ของคนในโลกนี้นะครับที่ นะคนในโลกนี้กระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มแต่ นะครับคนที่ติดตามพระเยซูคริสต์ครับให้ดูในข้อที่สามสิบสามบอกว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนครับและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งที่เป็นความจำเป็นสำหรับชีวิตของเรานั้นคนที่ติดตามพระเยซูคริสต์ครับจะไม่กระวนกระวายแต่จะวางใจในการปกป้องในการดูแลของพระเจ้า ดูเหมือนว่าผ่านยากแต่ผ่านได้ครับ ไม่ใช่ด้วยกำลังของเราแต่ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้ติดตามพระเยซูคริสต์ระวัง ตัวเช็ค และได้รับการหนุนใจจากพระเจ้า ผ่านจากพระธรรมตอนนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ